รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดีดสีตีเป่า ร้องเล่นเป็นเพลงบรรเลงขับกล่อมจิตใจ สอดวงนั้นมีสองสายหัวใจเรามีสี่ห้อง รักพ่อรักแม่รักน้องเหลืออีกหนึ่งห้องไว้รักดนตรี ลาซอนลาโดเรมีลาซอนโดซอนลาซอนลาโดซอนซอนซอน ซอนมีเรโดเรมี ซอนลาโดเรมีเรโดเรมีโด หัดเล่นก็ยังไม่เก่ง ร้องเพลงก็ยังไม่ได้ มาดูเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ มาเล่นดนตรีไทยด้วยกัน ดนตรีไทยไอดอล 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 ดนตรีไทย ไอดอล
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านและก็น้องๆหนูๆทางบ้านทุกๆท่านนะคะค่ะวันนี้กลับมาพบกับครูเล็กนฤมลโพธิเวชนะคะในรายการดนตรีไทยไอดอลนะคะที่จะพาคุณผู้ชมและน้องๆหนูๆมาพบกับนักดนตรีไทยไอดอลที่มากความสามารถที่เป็นเยาวชนไทยนะคะค่ะแล้ววันนี้ก็ยังขาดเสียไม่ได้ครูเล็กไม่ได้มาคนเดียวนะคะนอกจากครูเล็กแล้วก็จะมีวิทยากรประจำรายการอีกหนึ่งท่านก็คือคุณครูเหน่งณกฤษจิรารัชพัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะคุณเหน่ง ค่ะ
สวัสดีครับคุณเล็ก
คุณครูเหน่งก็คือเหมือนอย่างที่ผ่านมานะคะก็เป็นอาจารย์พิเศษอยู่หลายสถาบันเลยนะคะแล้วก็เป็นนักดนตรีไทยที่มากความสามารถแล้วก็มากความสามารถทั้งทางด้านทฤษฎีและปฏิบัติด้วยนะคะแล้วก็ยังเป็นนักดนตรีไทยที่สามารถ
ครับ ครับผม
back up ให้กับ ละครไทยดังๆหลายๆเรื่องเลยนะคะค่ะแล้ววันนี้มาดูกันว่าคุณเหน่งเราพานักดนตรีไทยอีกหนึ่งท่านมาเนาะ
ครับ ครับ
ที่มากความสามารถเหมือนกันแล้วก็
เลือดใหม่เป็นเลือดใหม่
เป็นเลือดใหม่
อืม
เลือดข้นคนจางไม่ใช่
<chuckles> ไม่ใช่ครับ
เลือดใหม่ที่เป็นอีกเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งที่น้องถนัดน้องอาจจะเห็นคุ้นหน้าค่าตากันแล้วใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ที่ในเครื่องดนตรีชนิดอื่นแต่น้องคนนี้ก็คือมากความสามารถจริงๆเล่นได้หลายชนิดเครื่องดนตรีเลย
อืม
นะคะ มาทำความรู้จักกันค่ะน้องหมูนะคะน้องหมูสวัสดีค่ะ น้องหมูก็หลายๆท่านอาจจะเคยคุ้นเคยและในเทปก่อนหน้านี้เนาะในก่อนหน้านี้น้องหมูก็แนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนายวิรพัฒน์พงษ์พรหมครับ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาตรีปีที่2ครับ วิทยาลัยนาฏศิลป์ครับ
อืม
ครั้งนี้ มาไม่ครบนะ ครั้งนี้
<laughs> อา
ก่อนหน้านี้ยังมีอะไรนะคุณเองนะ
ก็เป็นสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะครับเป็นระดับปริญญาตรีเขาใช้ชื่อสถาบันเนาะแล้วก็
น้องเป็นคนเงียบๆเลยอาจจะพูดน้อยนิดนึงนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็พอสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์และอะไรอีกนะคะ
ก็เป็นกระทรวงวัฒนธรรมด้วย
กระทรวงวัฒนธรรมด้วย
ครับไม่ได้อยู่ในกระทรวงศึกษาเนาะเป็นกระทรวงวัฒนธรรมครับ
อ๋อเหรอคะ จริงๆก็เป็นอย่างนั้นถูกแล้วใช่ไหมคะอ๋อซึ่งปกติสถาบันอุดมศึกษาหรือสถาบันศึกษาจะขึ้นอยู่กับกระทรวงอุดมศึกษาหรือกระทรวงศึกษาธิการเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
แต่สำหรับสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์อยู่กับกระทรวงวัฒนธรรมเลย
ครับ ใช่ครับโดยตรงเลย direct เลย
ดีไปอีกแบบหนึ่ง
<chuckles> ครับ
<laughs> เอาค่ะทีนี้มาพูดคุยกับน้องก่อนเนาะเพราะว่าวันนี้เรา พาน้องที่ซึ่งเป็นนักดนตรีไทยไอดอลเพื่อจะ พี่หมูเนี่ยจะเป็นไอดอลของน้องๆหนูๆต่อไปในอนาคตเนาะ พี่หมู กับเครื่องดนตรีชนิดนี้มีความคุ้นเคยหรือมีความชื่นชอบหรือมีความรักกับเขายังไงเอ่ย
ก็เป็น เครื่องดนตรีชนิดแรกครับที่ประกวดแล้วได้รางวัลครับ
อ
อ๋อ
ตอนื
ม
ป.6 ครับ
อาอันนี้คือนี่เลย
ป.6 อันนี้ เท่าคุณเอกนะ <laughs>
<chuckles>
<laughs> ถ้าคุณเองก็คือแต่ก่อนหน้านี้คือยังไม่ได้มีการประกวด
ไม่ยังไม่ได้ประกวดครับ
อะไรมาก็คือเรียนและเล่น
เป็นเครื่องแรกที่หัดเลยใช่ไหมครับ
ปกติ
ครับใช่ครับ
อืม
นั่นแสดงว่าฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาเนาะได้รางวัลอะไรมาบ้างสำหรับเครื่องดนตรีชิ้นนี้
ก็เคยได้รางวัลเหรียญทองครับการประกวดศิลปหัตถกรรม
นักเรียน
ประจำปี 2557 ครับ
อืม57
แล้วมีรางวัลอื่นๆอีกไหมคะ
อืม
สำหรับเครื่องดนตรีชิ้นนี้
สำหรับเครื่องดนตรีขลุ่ย
ไม่มีไม่มีไม่มีครับ
ไม่มีอ๋อสำหรับอันนี้เขาเรียกว่าขลุ่ยอะไรเอ่ย
ขลุ่ยเพียงออครับ
เพียงออขลุ่ยจริงๆเรามีกี่ชนิดคะคุณเองคะ
จริงๆมีขลุ่ยหลายชนิดมากเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าจะ พบปรากฏในวงดนตรีไทยทั่วไปเนี่ยเรา
ค่ะ
จะพบได้3รูปแบบด้วยกันนะครับก็คือมีขลุ่ยเพียงออ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มีขลุ่ยหลีบนะครับ แล้วก็จะมีขลุ่ยอู้นะครับ
แต่เพียงออเนี่ยคุณเล็กก็เห็นเนาะขออนุญาตนะคะ เนี่ยชัดๆเนาะเพียงออเนี่ยคือเราน่าจะเคยเห็น
อืมผมว่าเด็กนักเรียนรุ่นราวคราวเดียวกับน้องเนี่ยน่าจะต้องผ่านหลักสูตรที่ใช้ขลุ่ยเพียงออเป็นหลัก
กัน นะคะ
อืม
ใช่ใช่เราน่าจะเคยเห็นคุ้นหน้าค่าตาเป็นอย่างดีเนาะ
คุณเล็กถือเหมือนรีวิวเลยนะครับ
อ่ะ <laughs> รีวิวสินค้าเหรอไม่ใช่คืออยากให้เห็นว่าแล้วถ้าเป็นขลุ่ยหลีบกับขลุ่ย
ใช่ครับ ครับก็ไซส์จะต่างกันครับ ครับเพราะว่าเสียงก็ไม่เหมือนกัน
แต่ว่าลักษณะหรือการเป่าการอะไรอย่างเงี้ยผิวหรือ เหมือนกันไหมคะ
ถ้าพูดถึงการกระทำต่อ mouthpiece เนาะ <chuckles> การเป่าลักษณะรูปปากอะเหมือนกันครับ
อ่า อ๋อแต่สั้นยาวอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะเท่ากับเสียงหรือคุณภาพเสียงที่ออกมาจะต่างกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็ถ้าผมเปรียบเทียบก็เหมือนกับฟลุตกับปิโกโลเนาะ
ลักษณะขลุ่ยของทั้ง3แบบที่ใช้อยู่ที่พบเห็นและใช้อยู่ในปัจจุบันนะเท่ากับมีขลุ่ยเพียงออก็คืออันนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ขลุ่ยหลีบแล้วก็ขลุ่ยอู้
อา ครับ ครับ ขลุ่ยหลีบขลุ่ยอู้ จริงๆมันจะมีพวกขลุ่ยรองอขลุ่ยกรวด <chuckles> เนี่ย
อ๋อนั้นเราอาจจะ
มีอีกครับ
นำภาพให้น้องๆได้ดูเนาะจะได้เข้าใจว่าลักษณะของแต่ละขลุ่ยเป็นอย่างไร
ครับ ครับจริงๆถ้าขึ้นภาพเนี่ยถ้าไม่ได้เทียบไซซ์ก็อาจจะมองไม่ดูไม่ออก
ได้เห็นรูปลักษณ์ ดูยากเหรอคะ
ใช่ครับ
ก็อาจจะต้องจับภาพให้เทียบไซส์กัน
เทียบไซซ์กันคืออย่างขลุ่ยเพียงออเท่านี้ใช่ไหมครับขลุ่ยหลีบเขาจะเกือบประมาณสัก3ใน4อย่างเงี้ยครับ ขนาดประมาณ 3ใน4
อืม สั้น
ใช่เล็กกว่า
กว่าแต่เท่ากันเล็กกว่าแบบหมายถึง
ตัวท่อใช่ไหมครับตัวท่อก็จะมีความเล็กกว่านิดหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะใช่ แล้วเสียงก็จะเล็กแหลมสูงกว่า
ใช่ครับ
อืมอ่ะลองขอลองฟังเสียงขลุ่ยเพียงออนิดหนึ่งได้ไหมคะ อืมอันนี้ในอเจ้าก็มีไหมคะขลุ่ยเนี้ยใช้ขลุ่ยนี้ไหมคะ
อืม ใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่าอันนั้นจะเป็นขลุ่ยที่ต้องสั่งทำเป็น คีย์ของดนตรีสากลครับ
ถามถูกตัวเลยก็คือคุณเหน่งเป็นคนเป่าเองหรือเปล่าคะ
<chuckles> ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
<chuckles>
ก็คือเป็นขลุ่ยเพียงออแบบดนตรีสากล แบบ
ผมใช้ชื่อว่าขลุ่ยคีย์ซีแล้วกันผมไม่พูดว่าเป็นขลุ่ยเพียงออแล้วกันครับ
ทำ อ๋อ
ใช่เพราะว่าไซซ์ก็ไม่เหมือนกัน
อืมจะเหมือน recorder อะไรอย่างนั้นไหมคะประมาณของฝรั่งใช่ไหม
คือรูปร่างเรายังคงเป็นขลุ่ยไทยอยู่แต่ว่าตัวสเกลของขออนุญาตนะครับ
อืมฮึ
ตัวเนี่ยครับรูนิ้วเนี่ย
ค่ะ
อาจจะมีความ ทำมาเพื่อให้เป็น สเกลสากล
อ๋อให้เข้ากับเครื่องดนตรีสากลให้ได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอ๋อแล้วอย่าง ขลุ่ยหลีบหรือขลุ่ยอู้อะไรที่คุณหนึ่งบอกเนี่ยใช้ในวง หรือขลุ่ยเพียงออเนี่ยใช้ในวงประเภทไหนคะ
ส่วนใหญ่วงดนตรีไทยถ้าเป็นยกเว้นวงปี่พาทย์เนี่ยครับจะใช้ขลุ่ยหมดเลย จะมีขลุ่ยผสมอยู่
อย่างเช่นเครื่องสายวงเครื่องสาย
ในทุก วงเครื่องสายแล้วก็วงมโหรีนะครับ
อ่าฮะ อ้าวมโหรีเนี่ยจะไปเสียงสู้เขาได้เหรอคะ
ได้ครับได้ครับ
เข้าไมค์
ใช่เอาไม่ครับคือ ตัววงมโหรีเนี่ยเราจะปรับพวกเครื่องที่มันมีเสียงดังๆเช่นเครื่องปี่พาทย์ให้มีไซส์เล็กลงเพื่อให้เสียงเล็กลงด้วย
ค่ะ อ๋อเพื่อที่จะรองรับคือเหมือนให้ขลุ่ยเขาอยู่ร่วมกับในวงนั้นได้แต่เสียงเอาจริงๆอันนี้ในความรู้สึกของคุณเล็กนะคะคือถ้าถึงปรับไซส์ให้เล็กแต่ว่า
ใช่ ใช่ครับ
ขลุ่ยก็ยังเล็กมากกว่าอยู่ดีอย่างเงี้ยเสียงเขาจะพุ่งแทรกขึ้นไปได้หรือว่า
ครับ วิธีการมันก็จะไปอยู่ที่วิธีการบรรเลงแล้วครับ
อืม
ทางของขลุ่ยเนี่ยจะไม่เราจะไม่เล่นโน้ตซ้ำเหมือนคนอื่น
อือฮึ
มากเท่าไหร่จะมีการแบบ เหินขึ้นไปมีการ ตัดโน้ตให้มันมีความเป็น เมโลดี้ที่เป็นตัวอะไรอะแบบมีการ slur มากขึ้นเงี้ยครับใช่ครับ
อ๋อ ทิศทางก็คือต่างกันทิศทางของทำนองหรือทิศทางของการเล่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
น้องน้องหมูรู้จักการเหินไหมคะ เหิน
พอรู้จักครับ
อา โชว์นิดหนึ่งได้ไหมเหินยังไงอยากทราบ
อะไรเงี้ย
อือฮึ
อืม
ตรื้อตรื้อตรื้อเนี่ยใช่ไหมคะ
อืม มีความใช่ครับ
อ๋ออันนี้เหินทะยานเลย <laughs> เขาเรียกเทคนิคเหินเทคนิคเหินอ๋อ
<laughs> ใช่ครับ มีการแบบโผล่เสียงสูงที่สมมุติว่าเครื่องอื่นๆเนี่ยอาจจะเล่นทำนองแบบเป็นบล็อกๆตึ๊ดๆๆๆๆน่ะแต่ขลุ่ยเนี่ยจะแบบลอยมา
เหมือนจะโหนโหนอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โหน
อ๋อเสร็จแล้วพอมีความเทคนิคตรงเนี้ยก็เลยทำให้เขา พุ่งหรือโดดเด่นออกมาจากวง
ใช่ครับ
นอกจากมโหรีแล้วเครื่องสายยังมีวงไหนอีกไหมคะที่จะใช้
จริงๆก็จะมีวงพวกวงขลุ่ยเลยเดี๋ยวที่แบบเขาทำเป็นวงพิเศษเช่นเอาขลุ่ยหลายๆไซส์มา
เครื่องดนตรีชิ้นนี้
ensemble มารวมวงกันก็มีนะครับ
มารวมวง
ใช่ครับ
และอันนั้นคือมีเครื่องชนิดเครื่องดนตรีชนิดอื่นๆไหมคะพวกเครื่องกระทบเครื่องหนัง
มีอันนี้เป็นวงที่ไม่ได้อยู่ใน pattern อะไม่อยู่ใน
ในกรอบของดนตรีไทย
ใช่ครับ ครับหรือ
ก็คือคิดขึ้นมา
ใช่
พิเศษอะไร
ใช่หรือว่าวงที่ใช้ขลุ่ยเพียงออแล้วก็ขลุ่ยอู้ด้วยก็คือวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมประกอบ
ปี่พาทย์ไม้นวมนะครับ
ประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีชนิด
อ่าปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์เนี่ยจะเป็นปี่พาทย์ที่พัฒนามาในยุคหลังๆและ
ไหนบ้างนะคะ อือฮึ
อาจจะยุคประมาณช่วงรัชกาลที่5นะครับเรา
อืม
เราเริ่มมีวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามามีโอเปร่าเข้ามา
ค่ะ
เราเลยอยากได้เพลงที่วงดนตรีที่มีความเป็นเบสมากขึ้นอะไรเงี้ยครับเราก็เลยพัฒนาให้มี
อืม
วงดนตรีที่เอาตัดเสียงแหลมออกนะครับก็จะกลายเป็นวงปี่พาทย์ที่ไม่มีปี่เพราะปี่เสียงแหลมเสียงดังเราเอาออก
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็เราไปใส่พวก ระนาดระนาดทุ้มมีอยู่แล้วแล้วก็ไปใส่พวกระนาดทุ้มเหล็ก
ค่ะ อืม
เพื่อให้มีความหึ่ม
ค่ะ
กังวานแล้วก็ไปใส่
แต่เหล็กน่าจะเสียงสูงไม่ใช่เหรอคะถ้าจะแบบ
ฆ้องหุย มีระนาดเอกเหล็กกับระนาดทุ้มเหล็กครับ
อ๋อก็คือมีความคานกันระหว่างเสียงสูงเสียงกลางเสียงต่ำอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ นึกภาพก็คือเหมือนเสียงกล่องดนตรีแต่ว่าเป็นเสียงกล่องดนตรีที่เสียงต่ำแล้วก็จะมีฆ้องหุ่ยก็คือฆ้องใบใหญ่ๆที่เราเห็นตามวัดใช่ไหมฮะ
เสียงต่ำค่ะ
เอาแบบนั้นนะครับที่ถูกตั้งเสียงจูนเสียงแล้วเนี่ยแต่ตามเป็นโน้ตนะครับ7ใบล้อมรอบ
ค่ะ อื
อันนี้อาจ
ม
จะเห็นอาจจะหาได้ยากหน่อย
ค่ะ
หรือว่าเราจะมีขลุ่ยอู้ซึ่งเป็นขลุ่ยที่มีขนาดใหญ่
อ๋อ
เป็น
ลักษณะเหมือนที่เราเรียกซออู้อย่างเงี้ยก็คือจะมีกะโหลกที่ใหญ่ขึ้นขลุ่ยอู้ก็คือใหญ่ขึ้นมาเพื่อให้เสียงทุ้ม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างนั้นใช่ไหมแต่เดี๋ยวเรามีแบบให้ดูเนาะมีแบบในถ้าเกิดน้องๆยังงงๆกับลักษณะของขลุ่ยก็คือย้อนดูภาพได้นะคะ
ครับ ลองไป ค้นคว้ากันได้ครับเกี่ยวกับคำว่า
ทางกูเกิลก็ได้
ปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นะครับ
อ๋อก็จะมีรูปลักษณ์ของขลุ่ยแต่ละชนิดเนาะโอ้ถ้ามีเอาจริงๆแล้วมีครูเหน่งอยู่ที่บ้านเหมือนมีประวัติศาสตร์ดนตรี
ใช่ครับ
<laughs> ดนตรีไทยอยู่ <laughs> ถามมาต่อไปได้ทุกอย่างนะคะค่ะทีนี้มาดู ก่อนหน้านี้คือเราได้โชว์เพลงอะไรไปนะคะ
เป็น เดี่ยวขึ้นพลับพลาสองชั้นครับ
อ๋อคุณเหน่งอธิบายเดี่ยวขึ้นพระพราสองชั้น
จริงๆเพลงนี้เป็นเพลง เพลงสองชั้นทั่วไปเป็นเพลงเกร็ดเป็นเพลงที่อยู่ในเพลงเรื่องเป็นเพลงที่อยู่ในเพลงตับอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า น้อง
เดี๋ยวก่อน
ได้ดึงออกมา
เดี๋ยวก่อนเพลงเรื่องเพลงตับ
ครับ ครับ
เป็นยังไงนะคะ
เพลงเรื่องเพลงตับเพลงเถาเรามีหลายหลายแบบมากเลย
ค่ะ
นี่คือเป็นประเภทของเพลงเนาะ
ค่ะค่ะ
ซึ่ง ถ้าเป็นเพลงเรื่องเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นเรื่องเดียวกันอาจจะเป็นมาจากบทละคร
ค่ะ
แล้วก็ต่อกันเป็นเรื่องเดียวกัน
อ๋อ ค่ะ
เพลงตับคือเอาเพลง ที่อาจจะไม่ใช่เรื่องเดียวกันก็ได้นะครับ
มาต่อกัน
มาวางกันเป็นจังหวะเดียวนะครับเพลงตับที่มีอัตราจังหวะเท่ากัน
อ๋อ ค่ะ นั้นแสดงว่าเดี่ยวขึ้นพระพรานี่ก็คือเป็นลักษณะเพลงแบบนี้
เป็นเพลงหนึ่งในเพลงประเภทนี้คือดึงมาชิ้นหนึ่ง
หนึ่งมาสิอ๋อนั้นลองโชว์นิดๆสิคะ
ใช่ครับ
เอาตรงช่วงทำนองที่รู้สึกแบบ เด็ดเลย
อืม อืมโอเค
โอเค หน้าเขานิ่งมากเลยเนาะแต่เขาเป่าเพราะนะ
<chuckles> ครับ
<laughs> หน้าน้องอีกอารมณ์หนึ่ง
ใช
เว่ ลาเป่าจริงๆเราจะทำความแบบรู้สึกคล้อยตามไปด้วยอย่างนี้ได้ไหมคะ
อย่างที่ผมบอกว่าคือวัฒนธรรมของดนตรีไทยอ่ะ สมัยก่อนเนี่ยเรารับใช้ ในวัฒนธรรมของรั้ววัง
ค่ะ
เวลาที่เขา เล่นในรั้วในวังเนี่ย แค่ได้มองหน้า พระองค์ท่านเนี่ยก็คือเป็นอะไรที่มากพอแล้ว <chuckles> ก็คืออะไรต้องเป็นความสำรวมไปด้วย
ค่ะ ปลื้มปิติปลื้มปิติโอเค อืมก็คือเป็นวัฒนธรรมประเพณีมานะคะขนบเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับรับใช้เจ้านาย
อือฮึ
ครับ
ค่ะแล้ววันนี้ทราบว่ามีอีกเพลงหนึ่งเนาะก็คือเป็นเพลงที่จะต้องเล่นร่วมกันระหว่างคุณเหน่งเพลงอะไรน้องหมู
เป็นเพลงลาวดวงดอกไม้ครับ
ลาวดวงดอกไม้ก่อนจะมาถึงลาวดวงดอกไม้นิดนึงคุณเหน่งอธิบายสั้นๆค่ะ
อืม ก็เป็นเพลง เพลงสำเนียงลาวครับผม
อืม
เป็นออกลาวเหนือนะครับ
ค่ะ
ลาวนี่มีหลาย <chuckles> หลายลาว
ลาวลาวลาว
ใช่ครับ
ลาวเหนือลาวใต้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ลาวเหนือก็คือเหมือนเรียกว่าถ้าเกิด พูดไปทางประวัติศาสตร์เลยก็คือทางอาณาจักรล้านนา
เหมือน อ๋อ
แต่วัฒนธรรม
สำเนียงทางภาคเหนือที่ถ้าเราไปภาคเหนือก็เราก็จะได้ยินสำเนียงประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่จริงๆก็คือเป็นเพลงไทยเดิม
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่เรานำสำเนียงเขามาอย่างนั้นนะคะโอเคอัน
ครับ เหมือนประพันธ์ให้มีสำเนียงที่เป็นทางลาวเหนือ
ค่ะ ก่อนจะมาเริ่มบรรเลงถามน้องหมูก่อนว่าน้องหมูเล่นเครื่องดนตรีเป็นได้หลายชนิดมาก แล้วแต่ละชนิดเครื่องดนตรีเนี่ยเราต้องใช้การฝึกฝนฝึกซ้อม มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ ค่อนข้างจะต้องใส่ใจกับ ทุกเครื่องมือครับเพราะว่าในแต่ละเครื่องมือก็มีรายละเอียดที่ต้องทำความเข้าใจไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
อือฮึ
อย่างขลุ่ยเนี้ยสำหรับหมูเองเนี่ยคิดว่าตรงไหนที่มันยาก
สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับขลุ่ยที่ผมคิดว่ายากและตอนนี้ผมก็ยังทำไม่ได้ก็คือระบายลมครับ
อืมการระบายลม
อืมเมื่อกี้แอบเห็นเขาเหมือนหายใจแล้วแบบ
อืม
เอ้ยไม่หายใจทางปากหรืออะไรสักอย่างเนาะ
ครับ
แอบเห็นเหมือนกันนิดๆนะคะ
อือฮึครับ
อ๋อ
การระบายลม
ระบายลมโอเคงั้นเดี๋ยวน้องๆหนูๆอด
ครับ
รอฟังไม่ไหวละลองมาฟังลาวดวงดอกไม้สองชั้นจากพี่หมูเนาะกับครูเหน่งค่ะ อืมเพราะจริงๆแล้วก็มีสำเนียงทางเหนือจริงๆนะคะแล้วก็น้องหมูรัก
ครับ
หรือ ทำไมถึงเลือกที่จะเล่นเครื่องดนตรีชิ้นนี้ อีกเนาะเพราะว่ามีหลายๆเครื่องที่เล่นเป็นอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อือฮึ
ก็ เครื่องดนตรีชิ้นนี้ผมว่ามันมีเสน่ห์ของมันนะครับด้วยสำเนียงเสียง แล้วก็ การออก การออกสำเนียงการออกอะไรเงี้ยครับมันทำให้แบบ มันฟังแล้วมันรู้สึกสบายฟังแล้วสบายใจสบายหูอย่างเงี้ยครับ
มีไหมจะเอาไปจีบสาวมีไหม <laughs> เอ้ยยิ้มนะ
<laughs>
<laughs> อย่าบอกว่าสิ่งที่ครูคิด
ใช้ไปแล้ว <laughs>
<laughs> มีไหมจ๊ะ
เออเป็นไปได้นะ
ก็
<laughs> เอายิ้มไม่ตอบนะ
<laughs> โอเค
<laughs> ที่ฝึกนี่คือแรงบันดาลใจมาจากสิ่งนี้นี่เองหรือเปล่า
เออ
เปล่าครับเปล่าครับ
เปล่าครับเปล่าครับเป่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังบ้างไหม มีไหม
ไม่ค่อยได้เป่าครับ
เขารำคาญหรืออย่างไร <laughs> หรืออย่างไร
ส่วนใหญ่จะไปทุ่มกับพวกเครื่องตีซะมากกว่าครับ
อ๋ออันนี้คุณเล็กแซวเล่นเนาะจริงๆคือคุณพ่อคุณแม่ชื่นชอบหมดแหละถ้าลูกหลาน
อืม
เขาได้มีความสามารถพิเศษทางด้านไหนหรือจะชื่นชอบอะไรเป็นพิเศษคุณพ่อคุณแม่ รักและสนับสนุนอยู่แล้วนะคะแล้วก็แต่เมื่อสักครู่ที่หยอกไปเรื่องที่เอาไปจีบสาวน้องไม่ตอบนะ
อื
<laughs> <laughs> ซึ่งน้องอาจจะใช้ไปแล้วแต่ใดๆทั้งปวงก็คือน้องอ่ะ
ครับ
รู้สึกว่ามีความทุ่มเทแล้วก็มีความรักในดนตรีไทยที่เป็นดนตรีไทยพื้นบ้าน ของ ชาติเราเนาะมากๆแล้วเราก็รู้สึกว่า เขารู้สึกหวงแหนเขารู้สึกที่จะพัฒนาต่อแล้วต่อยอดในความที่เขาอยากไปเป็นครู ดูแล้วก็คือ เครื่องดนตรีไทยของเราไม่มีทางสูญหายแน่นอนนะคะเพราะเรามีเยาวชน ต้นแบบแบบที่ดีแบบนี้นะคะก็คือเป็นนักดนตรีไทยไอดอลนะคะก็วันนี้เราทั้ง3คนอาจจะต้องขอลาไปก่อนแต่ยังมีอีกหนึ่งบทเพลงที่พี่หมู มีมาโชว์ น้องๆหนูๆหรือคุณผู้ชมทางบ้านนะคะเดี๋ยวติดตามอีกสักนิดหนึ่งนะคะแล้วก็วันนี้ถ้าชื่นชอบพวกเราก็ฝากติดตามพวกเราด้วยกลับมาพบกับพวกเราใหม่ในวันเวลาเดิมเดียวกันนี้นะคะค่ะวันนี้เราทั้ง3คนต้องขอลาไปก่อนด้วยบทเพลงแสนคำหนึ่ง3ชั้นค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ